สวัสดีครับพี่น้อง เลิกงานครับโอ้ยขิงติดหัวตัวนี้ครับเลิกงานบ่ได้ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของ พอดีเลิกงาน เข้างานตีหนึ่งครับตีหนึ่งเลิกเก้าโมงเช้าเดี๋ยวจะไปหาทีมงานสวนหมากไม้ครับ ทีมงานสวนหมากไม้ แต่ก่อนไปเดี๋ยวเขาร้านค้าจะเข้าครับมาซื้อของไปฝากเข้าเจ้าครับไปเบิ่งครับจะซื้ออีหยัง
אף אחד לא לוקח את זה.
ชาโลม
שלום שלום וברכה. ברוך הבא, ככה בננה.
ขนาดหนาวๆเด้พี่น้อง ขนาดหนาวๆแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆคิดว่าได้เลยครับคิดว่า คิดว่าต้องซื้อไอติมครับ <laughs> โอ้ยมันมีแต่อาหารแช่แข็งนะครับพวกนี้ เป็นไก่เป็นหยังเลยครับเอาหยังดีพี่น้อง ไอติมนี่ครับ อันนี้ช็อกโกแลตชิพช็อกโกแลตชิพสตรอเบอรี่ อันเดียวกันป่ะครับนี่สองอันนี่ น่าจะอันเดียวกันแล้วนะครับ ขนาดหนาวๆยังซื้ออยู่นะครับก็เดี๋ยวครับ นี่เลยครับ กล้วยไอติมครับ นี่ครับเท่าไหร่นี่ สิบสองเช็คครับนี่เอานี่แหละครับอันนึง เอา เรียบร้อยครับ จะเอาไป ฝากข้าเจ้าครับไปกินกันที่สวนพุ่นแหละครับที่ท่านบ่ ไปจ่ายเงินสักหน่อยจะข้าวครับ จ่ายเงินเรียบร้อยครับ สี่สิบครับสี่สิบเช็ค โอเค <laughs> ยี่สิบเช็คไอติมเดี๋ยวเอาใส่ถุงแป๊บนึงครับจะไปเจอกันอยุสวนผลแล้วครับไปนี่ครับรอเงินทอนแป๊บนึง ไปเจอกันที่สวนครับ มาถึงแล้วพี่น้องมาถึงแปลงแอปเปิลครับป้าแอปเปิลนี่ครับนี่ ไปตั้งเก็บพอดี โอ้ใส่มือเก็บเลย สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยครับนึกว่ามันใส่รถไหมเมื่อนี้ไหม
อ๋อครับมื้อนี้
แดงนี่ขนาด แปลงนี้ขนาด
คนย่างเก็บเอาครับ
คนงานเก็บอ่อนบ่ครับเมื่อนี้
รถมันก็ไป รถมันไปนั่นโพดมันไปมันบ่ละเอียดปานใดนะ
เออ ตึบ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 ครับ
เขาเอาเก็บไปสูงสูงไอ้บล็อกใดสูงสูงเขาก็เอารถไปเก็บออก
เต็ม เขาเทได้บ่ครับ
บ่ครับ
เราต้องตามสูตรมาต้องซ้ำอืม
ค่อยๆเท
คอยเท
พวกหลบ
นี่ครับโอ้แดงเต็มต้น
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม นี่แหละครับ
โอ้ลมลม
ถ้าอยู่จังซี่ละเบิดมือเบิดเว้นก็ได้
มัดมือมัดเว้นเตี้ย เริ่มแต่ยักโมงครับมือนี่
อันไหนครับ
เข้างานยักโมงครับมือนี่
มื้อนี้เข้างานหกโมงครึ่งครับมื้อนี้
อ่าพี่โตสวัสดีเขาเลือกคำอีกแล้วตี้
หกโมงครึ่งก็สิบ่ายสองครึ่งครับบ่ายสามครึ่งบ่
ครับ
ประมาณนี้แหละครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่แหละแต่ว่า
อื ม
อันนี้งานเหมา
งานเหมาติครับนี่
ครับอันนี้งานเหมา
โอ้แอปเปิลครับพี่น้องงานเหมา
บอกละร้อยเจ็ดสิบครับ
บอกกันไหนครับนี่บ่
นี่ครับบอก
เต็มนี่
เต็มเต็มนี่ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบโอ้แต่เช้ามานี่เขาได้หลายไปเลยครับนี่
อันนี้บล็อกที่สามครับ
ที่สามพี่น้อง มื่อนี้ทุกคนมันมาร่วมกันนี่
ไอ้ตาตาสามคนนี่ครับได้นี่บล็อกที่สาม
บ่หมายถึงว่าย่ำแรงเขาไล่ใส่กันทุกคนบ่ครับ
แม่นครับยังมือแรงก็ไล่ใส่กัน
โอ้ร่วมกันแล้วล่ะครับที่
ไล่ร่วมกันครับ
เออบ่ได้ว่าเอาเปรียบเอาหยังกันดอกที่
ครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
พระเจ้าก็ สองคนสองคนพระเจ้าก็ได้พุทธบล็อกคือกลัวแล้วบล็อกที่สองที่เต็มแล้ว
อืม
อันนี้สามคน
สามคนดีครับ
ตัวหนึ่ง
เขาเลือกบ่ครับนี่เลือกสีเลือกหยังบ่นี่จังไหนบ่
เอาสีแดงแดงจักน้อยครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อืมมื่อนี่สิครับ
ครับผม รุ่นแดงแน่บ่แดงแน่จังซี่ก็ก็ได้ครับ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าซุ้มที่เห็นนี่เนาะก็สิเป็นรอบรอบต่อไปบ่ครับนี่ช่วงสิ
ครับผมสมเห็นบ่บ่อันบ่ใหญ่มาท่านไอ้นี่ปานใด
นี่นี่ อ๋อ
แต่สิเป็นเก็บเป็นมากเบอร์เบอร์อื่นอีกครับ
นี่เนาะนี่เนาะนี่จังสิเนาะ
ครับผม
อืม
เก็บอีกรอบนึงหมดแล้วครับก็สิแล้ว
นางใส่บักคักเลยตัวนี้ต้นมันต่ำเนาะพี่น้อง
ครับ ส่วนต่ำ
โอ้ผมครับสะออนให้ เป็นปลาแรกบ่คือมันคือปลูกไม้บ่คือทุนใดนี่ครับ
ปลูกได้ หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับ
บ่
อืมน่าสิประมาณสัก เท่าไหร่ล่ะ
มันต้องสี่ห้าปีพุ่นแล้วผมมาเห็นบ่
เจ็ด ครับน่า แต่น่าสิกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าตอนผมมากอะ มานี่ก็สี่ปีแล้ว
เอ้ครับ
มาปีแรกก็ได้เก็บแล้ว
เจ็ดปีแล้วเจ็ดปีติ
ตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดปีแปดปีประมาณนี้เนาะ
โอ้ครับแต่ว่าต้นเขาก็ให้มันซ้ำนี่ตลอด
มันมีมองต้นบ่งามมาเด้อ
จะ
เอ้
บอกอื่นกับต้นใหญ่สูงขึ้นแล้ว
โอ้คุณครับเต็มรถเต็มยังละ
เป็นหาลังลายหาลังบอก
เออ
ต้นมันบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยงาม
แป๊บเดียวก็เต็มไม่แล้วครับเนี่ย ร้อยเท่าไหร่ก่อนฮะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเช็คเด้อพี่น้องนี่ครับที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ครับนี่เก็บอยู่นี่ ร้อยเจ็ดสิบเช็คเก้น
เจ้
เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งพี่น้องเห็นหมดทุกคนครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็สิเก็บอยุ่งสิทุกคนแหละครับนี่ นี่ให้เพิ่นเก็บก่อน ถ้าบ่ได้ยินเสียงจะฟังคุณบ่ครับแม่นบ่
ซุ้มนี่เขาจะมาใหม่ซุ้มอยู่ทั้งคนก็มีครับ
บ่ไทเฮาบ่ทั้งนี้
แม่นครับทั้งใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งพี่น้องทั้งพุ่นตอนครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บแอปเปิลกันแล้วบ่ใช่นี่
ครับ เก็บแอปเปิลครับ
โอ้งามๆเลยครับ ราคาเดียวกันบ่ครับนี่เรียกเขาเก็บมื้อนี่ครับ
ครับผม ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยเจ็ดสิบเช็คครับ เต็มนี่พันเจ็ดพี่น้องพันเจ็ดเนาะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเต็มนี่
แมนครับ พันเจ็ด
เต็มนี่ครับ
มื้อนี้ก็ได้ละ สามบล็อกแล้วครับ
เสาหนึ่ง เสาสามแล้วโอ้ทีมนั้นทีม
สองคนครับ
ทีมนั้นกับสามครับทีมงานนั้น
ครับผม
ทีมงานสามอ๋อผู้หนึ่งขึ้นสูงผู้หนึ่งขึ้นต่ำมันคือว่าเหรอครับนั่นต้นต่ำต้นสูงเนาะอู้แดงๆเลยครับนี่เนาะ
เอาแต่หมากที่มันได้ขนาดครับผม
เออ
หมากว่าได้ขนาดกับว่าบิดของเขา
ครับ เรื่องขนาดเรื่องสีบ่
ครับหมากน้องสี่กับว่าเอาครับ
ไปครับเน่านี่บ่
ครับผมดำๆเนี่ยคือว่าได้
โอ้เอาทิ้งเลยบ่คือยังไง
ติดทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวครับเด็ดปิดทิมเลยครับ
บ่
ก็หมากง่ายครับ
ครับขันสิพาเบิ่งกับจู้กับคือเก่ากินได้คือเก่าแล้วเนาะ
กินได้คือเก่าครับเนี่ยกินได้กินได้ก็กัดกินได้
ก็มันนั่นพันเป็นเป็นเน่าซื่อๆพี่น้องนี่
ครับเน่าใต้มองนั่นคือ
ครับนี่
ครับผมแต่ว่ากินได้หวานคือเขา
ครับหวานที่เก่าติ
ครับ
เพราะว่ามันแหวง
ตะวันนี่
แมงสัมพอมันโลนเต็มฝนตกบ่ครับนี่โลนลงมานี่คือเก็บถิ่ม
วนปิดนี่แล้ว
พ้นปิดถิ่มนี่
อ่า
อ่าที่โทที่โท
มันบ้านเฮานี่ว่ามันเก็บไว้ขายได้แล้วครับรุ่นนี้
รุ่นนี้ติ
ครับรุ่นน้อยรุ่นยัง
พี่น้องคิดว่าบ้านเท่าเท่าไหร่ครับ หน่วยนี่ห้าบาทบ่
ห้าบาทกินแล้ว
ห้าบาทสิบบาทเพื่อเนาะตลาดท้องถมนี่
นี่นะครับ
ว่านี่มันก็สิเอาทิมแล้วครับนี่นี่นี่มันมันมันลวกบ่ครับ
ตรงไหน
นี่
ทิมแล้วไม่ได้ก็ได้
ครับอืม
ก็เพื่อทำนี้เขาก็เอาทิ้งนะ
มันยังโอ้เป็นบ่เป็นบ่งามเต
หน่วยเดียวแค่นี้ อ่าแต่ว่าก็ปนไปได้ก็ได้
ครับ นี่พี่น้องเด้อพี่น้องเต็มต้นจนง่าสิหักคือบ้านนั่นแหละครับโอ้หักอีหลีน่ะเห็นบ่นี่ ฝนตกใส่ก็สิหักลงมาสินะครับนี่ แดงยิ่งครึ่งเต็มต้นเลย
ต้นน้อยๆกระโดดอีหลีนะบ้านเขาอ่ะ
นี่ดกอีหลีครับดกอีหลี เบิ่งภาพมุมกว้างครับพี่น้อง
เก็บรอบสองอะไร
รอบสองนะครับนี่
รอบสองแล้ว
ครับผม
อืม
รถก็นี่แหละรอบแรก
รอบแรกดกก็ดี
ครับ
อันนี้เก็บรอบสอง
ประเทศนี้สิมีรอบสามอีกอยู่
สงสัย
ครับ โอ้อันไหนครับเนี่ย
เวลาสิบบาท
สิบบาทดิ
ครับผม
โอ้นี่แหละตลาดคลองถมพี่น้องสมัยเด็กหน่อยตะกี้เนาะ
ครับ
ไอ้ไอ้ยังก็เอาแอปเปิลนี่หันไปตลาดพ่อแม่บ่ซื้อให้เครียดพูนแล้ว
ครับผม
<laughs>
เกี่ยวแล้วนะ ผลไม้
สมัยเจ้าของยี่สิบขึ้นปีขึ้นหลังยี่สิบปีสามสิบปีขึ้นหลังหรอวะครับ
ครับ ผลไม้
สมือบ้านเฮาคือสิหากินง่ายอยู่ดอกแต่ก็ยังบ้านเฮาก็ปลูกอืม
เกทำนี่ก็เอาทิ้งเลยนะ
น้อยๆนี่
อืม
อืม มงงามเอาถิ่มมากันครับคุณนะ โอ้
ฮะ
โอเคโต
เอาละมันพนังพี่
<laughs> มานาครับพาขี่รถตรวจน้ำสวนยังที่แหละครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ยึดบางไม้ครับ
เฮ็ดหยังครับมื้อนี้
เก็บแอปเปิ้ลครับ
ทีมงานเก็บแอปเปิ้ล เก็บด้วยเก็บมือครับมื้อนี้
เก็บมือครับ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตามต้นจังซี่แหละพี่น้อง
ครับ
ส้มเฮียกับเฮียหลายส้มทิมกับทิมหลาย
ครับหมากน้อยก็ ตัวใดรุดบ่วงรุดหยังก็ถิ่มเนี่ย
อืม
ตัวใดงามก็เอาง่ายก็เอา
ครับ อันราคาเดียวกันป่ะครับกับฟังทั้งผุนเฮาเหมาน้ำกันมื้อนี้
ครับ น้ำกันครับราคาเดียวกันครับ
โอ้ใช่ว่าชุดเดียวกันเลยโอ้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ก่อนเหรอ
ครับ ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเออมันจำว่าได้ครับอืม
ร้อยเจ็ดสิบเพิ่นว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิเก็บไปจังซี่ล่ะ
ครับ เก็บ รอบสองได้ครับนี่
รอบสอง
ครับ
มาเหลียวมาฟังนี่ครับครับพี่น้อง ป๊าดแดงเต็มต้นเลยครับมองไปทางแดดครับอันนี้ฝนตกเพิ่งเช้าได้พี่น้องมื้อนี้มีแดดแน่
ให้แน่มันเด่นช่วงนั้นมันกัดไว้มันมันหมากบัวแดงช่วงเก็บรอบแรก
อืม
อันนี้มันก็เริ่มรอบสองมันก็แดงแล้วครับ
ครับ
แดงหลายเติบเลย
ครับเก็บเนื้อใหญ่ๆพี่น้องมึงนะครับในในแห่งใหญ่ๆติ
ครับ
คุณนะ
มันเป็นไส้ของมันครับไส้ นี่ครับไส้หกสิบห้าครับแต่ว่าใหญ่หกสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วนี่เจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าแล้ว
อ๋อ ใหญ่ ครับ ครับ แต่เสียแค่ว่าพวกรุ่นก้อนๆที่เก็บเราแรกอาจจะไม่เห็นข้างในมันเลยใหญ่ขึ้นมา
มันบแดงครับที่แรกมันบแดงปล่อยมันเห็นมันแดงครับ
อ๋อ ครับ
มาเปิดแดดเปิดหยังให้มันแดงนะครับ
อืม
ให้เก็บ
นี่บอกว่าเพิ่นว่าครับนอนใต้ต้นแอปเปิลบางทีบอก มันหล่นเต็มพื้นนี่เลยพี่น้อง
ครับ
นี่
รุ่นมันตัดออกแน่มันหมากน้อยก็เอา
คุณนะครับ คุณนะครับเดี๋ยวจะได้นั่งเก็บไหมพี่น้อง
บอก ครับ
<laughs> ต้นมันหน่อยต้นมันต่ำมันเตี้ยอะไร คุณนะเก็บปั๊บปั๊บปั๊บ
มันอยู่ข้างในหมดแล้วมันบ่เห็น
เออ ต้องบังในตี
ครับ
ถ้าได้เขาเด็กบล็อกเลยครับสองคนนี่มื่อนี่
โอ้ขึ้นบล็อกสามแล้วครับ
ขึ้นบล็อกสามแล้วโอ้สูสีกันตอนนี้ทุกคนนะครับสามเป็นสามเป็นทุกคน
มันโดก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 
จักคนทีมงานทั้งหมดนี่ครับ เก้าแปดเก้าคน
สองสี่ แปดคน
แปดคนมื่อนี้เขาคิดว่าเขาคิดหลายปานใดครับเมื่อมือนี่ ถึงยี่สิบบล็อกบ่ครับ อุ้ยสาม เท่ามันนี่กับสาม คนละสามบล็อกก็เป็นเก้าหรอไหมสิบหรอไหมครับพี่น้องเท่ามันนี่ไหม
สามสิบสี่สิบหกแล้ว
อู้มือหนึ่งสามสิบสี่สิบบล็อกพี่น้องเบิ่งเด้อครับเพิ่นเหมามือนี่เหมาเก็บเพิ่นคูณเอาครับคูณไปเบิ่ง คูณไปเบิ่งครับโอ้ในไปใส่ครับไปใส่รถบ่ ถ้าสมมติเป็นได้สามสิบบล็อกพี่น้องคูณร้อยเจ็ดสิบเบิ่งให้เบิ่งเด้อครับเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบเช็คมือนี่ อืมพดออก อืมผู้ใดสิมาลากบัดนี้ครับ
เดี๋ยวมีรถคนมาจะครับ
มันจะมาลากเองเออ
ไว้โมง
<laughs> เก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคักขนาดพุ่นนะครับพี่น้อง เต็มบอกแล้ว
เต็มแล้วครับ
ยางงามเลยครับ อืม เต็มบอกก็จะถามเพราะว่ามันย่ำเนี่ยเขาสิต้องเทิร์นกันเองมั้งครับ
ครับ
อืมต้องออก
คนสิเทิร์นขึ้นเวลารถมัสยิดเพิ่นมาเก็บเอาสิเทิร์นกันอยู่ครับ
อืม คักขนาดคักขนาด อืมจนเต็มแล้วพี่น้อง
เต็มแล้วครับ
เต็มเรียบร้อยเทบล็อกไหมบล็อกถิ่มว่างเรียงเวียงไอ้ผู้นะครับ ครับพี่น้อง
แต่ถ้ามันมีจะยังเสียมันก็ได้ไว้
ใส่ครับ
โอเค
โอ้มันเร็วเร็วเตี้ย เต็มใส่บล็อกนี่แล้วครับเต็มแล้วว่าท่าน นี่ครับแดงเต็มต้นอีกอยู่ แปดคนเก้าคนคันเมื่อนี้ครับ
เนี่ยปลูกปีเดียว
อ๋อ
โอ้ยะไม่หอดมากันนี่บัดเนี่ย เนี่ยหอมมันเนี่ย หอดกระติกน้ำ
บล็อก บล็อกแก้วหอมบ่
อืมบอกแก้วหอมหอม
ครับเพื่อนพี่น้องที่ที่เอาโอ้แห้งมาได้เตี้ย
ยังเขาไปสับปกติมันชีวิตผักมันนั่นปลูกเขา
อืมดีซ้ำครับ ครับครับ
อันนี้เขามารับเหมา
อ๋อ
ท่านอยู่นี่ทรงเองเขาสิผ่าปลูกเขา มีโฟมปลูกกันกันแค่
รับเมาส์กันตี สวัสดีครับ โอ้ทีมงาน นักกีฬาตัวนี้ครับ เห็นหน้าคุ้นๆนิดตี เก็บแอปเปิลครับอีกแล้วนี่ โอ้มีแต่หน่วยงามๆอันเดียวกันครับอันทีมงานโยนาธานบ่ครับดิ
เดียวกันครับ
อันเดียวกันมันบ่ครับอืม แต่ว่าทั้งนี้คือต้นต้นใหญ่กว่าครับ
ต้นนี้อยู่ครับแต่มันบ่ค่อยดก
เมื่อดอกแมนอยู่ทั้งปุ่นเป็นต้นน้อยๆเนาะอันนั้นครับ นี่ครับโอ้ นี่มันเก็บแป๊บเดียวครับ ถ้าเขาได้หลายประเด็นแล้วครับนี่ โอ้จะได้เห็นโมโคเตมาโอ้ครับไปเห็นงานทางอื่นก่อน
เห็นอะไร
ครับ อืมมันบ่ค่อยดกอีกเนาะครับ
มันบ่ค่อยดกครับ
มันอยู่ในในผลแบบที่นี่
ญี่ปุ่นหลาย
คุณนะพี่น้องอยู่ในผลไหมครับ อืมแอปเปิล
มันรี
แอปเปิลมันรีเนี่ยติ นี่เก็บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ ต้นสูงอีกท่านนี่นะครับสูงกว่าท่านหลาย แป๊บเดียวก็เต็มต้นนี้ครับ พอสองนาทีทั้งครับผมมามันบ่ คือแล้วแต่มองหน้ามองบ่นะ
เรื่องมึงน้ำมึงวาง
<laughs>
นี่
มันรีติ อืม เพิ่นได้ราคาร้อยเจ็ดสิบพี่น้องคือกันครับอันเดียวกันครับอยู่สวนเดียวกันนี่แหละ
สวนเดียวกันครับ
ครับสวนเดียวกันแต่เพิ่นอยู่คนละโม่ชาบกันนี่ซื้อครับแต่ว่ามาเฮ็ดงานน้ำกัน ขันใจกันยังกับเมาน้ำกันครับทีมโอ้ทีมเฮาทีมเฮางานเฮาได้ร่วมครับกันบ่ครับทั้งผลบ่ครับ
มาร่วมกันมาพร้อมกันก็ร่วมอยู่ครับอันนี้มาที่หลังกัน
อ๋อก็เริ่มนับใหม่กันบ่ครับอ๋อเริ่มนับใหม่แล้วแต่มองเก็บ
ครับพี่น้อง
ครับผม นี่ครับเพิ่นสิลุยมาเก็บบักแอปเปิลน้ำกันครับ แต่มันก็บ่หนาทอทั้งผลคือว่าแล้วผมไปทายทั้งผลมามันหนากว่านี้ เพิ่นประมาณการไว้ยักสามบล็อกเพิ่นว่าผมว่าบ่แม่นหรอกครับ ช่วยจะฮอดเฮาสิเลิกจากโมงไปที่นี่ครับ
เลิกพร้อมกันหมดแล้วครับ
ความกันติ จนจนเอาจนล่าพุ่นละติ
เป็นล่า
ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาที่หลังเพิ่นได้ไปแล้วครับนี่สิเต็มบล็อกแล้วอีกประมาณอีกสิบนาทีก็น่าจะเต็มครับสิบยี่สิบนาทีเต็มครับนี่อีกพุ่นละ สองสาม ไพ่นี่ เขา <laughs> เอิ้นหยังดอก <laughs> นี่เบิ่งไปครับพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเทไปเมื่อกี้ได้ครับนี่ เก็บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมา เขาเลือกขนาดเลือกสีป่ะครับเนี่ย
เลือกอยู่ครับ
อืมนี่เลยครับนี่นี่ ครับ เรื่องหน่วยเน่าหน่วยว่าเน่ากันละติ
เอามาบนเอา
ผู้สูงพี่แล้วครับได้เปรียบหมู่ครับ ไม่ได้ปีนมาเลยนะหมู่แม่พี่แม่ครับ สูงเท่าไรครับถามแน่โทษที่ครับ
ร้อยเก้าสิบสองครับ
ร้อยแปดสิบสองพี่น้องหุ่นนักกีฬาครับร้อยแปดสิบสองเส้นนี่ <laughs> นี่ไหมเอาเอายืนเอายืดยืดบ้างหน่วยสูงไงบ้างนะครับ หน่วยสูงสุดเลยครับ นั่นไหมครับเพิ่นไม่ได้ขึ้นมาได้ยากเด้ <laughs> บางพี่ก็นั่นเพิ่นจะได้ขึ้นบันไดเพิ่นนะครับ โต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  นี่ครับบล็อกหนึ่งกำลังจะมาแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เต็มแล้ว มันผันหลีขึ้นบ้านแล้วครับมันหลีอยู่ในในพุ่นนะ มากก็เลย อืม เพิ่นเหมากันเด้อพี่น้องครับ มาที่หลังมันก็เอาคือกันเหมาคือกัน กันผมมาผู้เดียวผมเก็บบล็อกเดียวผมก็ได้ร้อยสามร้อยเจ็ดสิบเป็นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ว่างๆจี มาครับนี่ชิ้นแบกบันไดไปยังสิแล้วครับผู้เพิ่นผู้เตี้ยครับผู้เพิ่นร้อยหกสิบกว่า <laughs> ได้หลายแล้วพี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันฝุ่นครับขนาดหลังฝนด้วยนี่ ฝนลงแล้วก็ยังฝุ่นให้เขาอยู่ แดงครึ่งๆให้เขาครับ เอาบัดนี้ครับผมเขางานเด็กบัดนี้ผมก็จะกลับล่าไปพักผ่อนได้บัดนี้
ครับผม
เมื่อคืนเขาติดตีหนึ่งบนครับ เด็กใบเด็กสามโมงเช้าก็มาหาพี่น้องเลย <laughs> มาเจอทีมงานเพิ่นมารับเหมาครับผู้สาว ไฮ
Hi. <laughs>
<laughs> มาเซโป มาเนมตะปัว
Pink lady.
Pink Lady อ่า
Uh-huh.
หมักแอปเปิลสีชมพูครับ pink Pink Lady มาแอปแอปโปมาฮิบูตาปัว
Huh?
ตาปัวนะครับ
Mm-hmm.
อืมเล่นบักตาปัวครับ ผู้สาวกำลังเก็บ เพิ่นเก็บอาตาอายุเอคัดโป
Huh?
กามาพี่เพิ่นโป
One. Just me.
วัน โอ้ โตผู้เดียวไหมครับนี่เก็บผู้เดียวครับนี่เต็มบล็อกเหรอ นะครับ ขึ้นบันไดขึ้นยังเก็บไปพร้อม นี่ครับ เก็บเอาจังไหนนอนไว้นั่นเถอะ เซ โฮเซโลโฮเซโป โลนครโลอาชับ
Hmm?
โลอาชับโป โลโลโฮเซ
No, that's not good. It
โอ้โนกูด
need to be like this. Red.
อ๋อโตโอเค เพิ่นก็สิเก็บเพื่อกันแหละครับบ่บ่ให้เอาเลือกที่หน่วยที่เป็นแดงๆครับสีชมพู สีชมพูแบบนี่ไปขาวๆยังสีบ่ทันเอาครับนี่นี่นี่ครับพี่น้อง ขาวไปเนี่ยพูดเด้ทำทาเบาซื่อนะครับทำทาเบาอ้อมโลกไปแต่ว่าอยากหันกล่องไปเพื่อนเพื่อนอยู่ <laughs> เดี๋ยวกำลังเก็บเดครับไปได้เก็บเก็บผู้เดียวไหมครับได้บล็อกหนึงแล้ว ปีนบันไดให้กันตัวนี่ผู้ยาผู้ยิ่งนี่ นี่ครับกำลังเก็บ โอเค กำลังเก็บเรียบร้อยเพิ่นเก็บอาจจะสัมพุนจะมีหลายคนอยู่นะครับแต่บ่ย่างไปแบตโทรศัพท์มันก็จะหมดพี่น้อง เตรียมแล้วก็จะมาเทใส่ อือหือ โอเค ทูดาลาบาบ๊ายบาย
בבקשה, ביי.
<laughs>
<laughs>
ทีมงานคือเอื้อนเนาะน้องผลครับเอาจังซั่นละพี่น้องครับจังไดค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ